อนุทิน กัญชาถ้ายืดยาวเมื่อไหร่ จะเป็นโอกาสทองของภูมิใจไทยใช้ในการหาเสียง นะครับไอ้กลยุทธ์ประกาศสงคราม ยาเสพติด เคยใช้มาก่อนในสหรัฐอเมริกาประสบกับความล้มเหลว เคยใช้มาก่อนในสมัยทักษิณประสบกับความล้มเหลว ครั้งสุดท้ายมาใช้ในประเทศฟิลิปปินส์ ปรากฏว่ามีการฟ้องศาลโลกจะเอาดูริโกตูเตเต้ผู้นำของฟิลิปปินส์ขึ้นศาลโลก คราวนี้จะมาใช้ในประเทศไทย ก็ เอวังได้เลย นะครับสิ่งเหล่านี้คือยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองฮะที่ผมอธิบายตรงๆนะบอกตอนหลังๆนี่ผมพูดตรงๆไม่อ้อมค้อมไม่ไหนยงไหนยะแล้วล่ะ นะก็อธิบายหุ้นส่วนลองพิจารณาดู แต่สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นฮะ การเมืองมันมีเวลาของมัน ถ้าช้าโอกาสทองก็จะเลยไปดูตัวอย่าง ธรรมนัสพรหมเผ่า เป็นต้นที่ไม่รู้จักรักษาเวลาไม่รู้จักเดินตามเวลาโอกาสทองจึงหลุดจากมือไป สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ การวิพากษ์วิจารณ์ สื่อนักวิเคราะห์ นักการเมือง นะครับ ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์นักวิชาการก็วิจารณ์ว่าตกลงใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปตอนนี้ นะฮะโครงการคนละครึ่ง ระหว่างพลเอกประยุทธ์กับอนุทิน นะฮะสองปอก็แตกกันนะฮะไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะอะไรคือเป็นประเด็นทำให้รัฐบาลเกิดการแตกแยกกันในเวลานี้
ดี ปฏิบัติตามเพราะฉะนั้นพรรคภูมิใจไทยทำทุกอย่างแล้วครับมาบล็อกพรรคภูมิใจไทยตอนนี้ เพราะว่ากลัวว่าพรรคภูมิใจไทยจะได้คะแนนนิยมเพิ่มมากขึ้นไม่กลัวครับไม่แล้วครับนะครับ ให้มานานแล้ว แล้วก็เราพูดแล้วทำอยู่แล้วทำทุกอย่างที่เราพูดนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ผมมั่นใจว่า พี่น้องประชาชนก็ พิจารณาเอาแต่ในส่วนของผมผมอยู่กับพวกท่านอย่างเต็มที่ แล้วก็ขอให้พวกท่านได้ช่วย ทำความเข้าใจกับ ผู้แทนท่านอื่นๆที่ ยังมีความ กังขา มีความสงสัย ขอวิงวอนว่า ตอนนี้มันช่วงสุดท้ายของสภาแล้ว คิดถึงประชาชนนะครับนั่นแหละครับคือการที่จะทำให้ท่านได้คะแนน มาบล็อกกันเพื่อกลัวว่า พรรค ใดพรรคหนึ่งจะมีคะแนนเสียงเพิ่มมากกว่า ก็ต้องบอกว่าสายไปแล้วตอนนี้ไม่ทันแล้วนะครับนะครับก็ ในส่วนพรรคภูมิใจไทยยังยืนหยัดครับ ครั้งนี้ต่อให้ไม่ผ่านท่านก็ยังทำทุกอย่างได้เพราะเรามีพรบสาธารณสุขกำกับดูแลให้ท่านอยู่แล้ว นะครับ ถ้าท่านอยากให้ผ่านชัดๆเที่ยวหน้าก็เลือกพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคฝ่ายค้านสภา มันจะได้ไม่ต้องมีปัญหาอย่างนี้อีกต่อไปเพราะเราพูดคุยพวกเราพูดคุยกัน เพราะว่าเราถึงกันเราไม่เล่นการเมืองเรามีแต่ประชาชนในหัวใจเอานะครับขอบพระคุณครับท่านประพัฒน์ครับขอบพระคุณ
ประเด็นหลักๆที่เกิดความแตกแยกก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของพระราชบัญญัติกัญชา สาเหตุหลักๆที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ขึ้น เพราะไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์ ไม่ว่าจะเป็นพรรคภูมิใจไทยติดกับดักทางการเมืองรวมทั้งพลังประชารัฐด้วย เพราะ มีการล่อเข้าสู่การเลือกตั้ง ปล่อยข่าวใช้หลักการต่อต้านข่าวกรองโจมตี เล่นงานสร้างความเชื่อ ใช้การปลูกฝังทางความคิดจนเกิดความเข้าใจว่าจะเกิดการยุบสภาในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และในภาคปฏิบัติการเขาใช้วิธีการ จัดรถโชว์ พอพรรคใหญ่จัดรถโชว์ปุ๊บไอ้พรรคอื่นๆเห็น นะพรรคแรกจัดรถพรรคแดงจัดรถโชว์นะครับ พลังประชารัฐอยู่ไม่ได้นะกลัวคะแนนตกจัดรถโชว์บ้าง สิ่งที่ตามมาคือไอ้พรรคขนาดกลางพรรคใหญ่เคลื่อนพรรคกลางตาม การเคลื่อนจัดรถโชว์คืออะไรแย่งชิง แย่งชิงผู้สมัครเปิดตัวสนั่นหวั่นไหวเลยแย่งกันไปแย่งกันมาจนเกิดความขัดแย้งระหว่าง ประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทย <coughs> คนก็แห่ออกประชาธิปัตย์ ออกมาเลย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  คนก็ไม่เข้าใจว่าประชาธิปัตย์เกิดอะไรขึ้นไม่แห่ออกมาเรื่อยๆล่าสุดก็ตระกูลเสนพงศ์ก็ลาออก นะครับหลังจากที่ มีการถูกดำเนินคดีไป นะสำหรับสองพี่น้องปรากฏว่า น้องอีกคนก็ลาออก <coughs> จากประชาธิปัตย์นะรังสีมาก็ดูท่าจะไปเหมือนกัน บอกว่าถ้าพรรคไม่ไหวก็ต้องลาออกออกกันหมด ทำไมมันมีที่มาเดี๋ยวประชาธิปัตย์เดี๋ยวเล่าให้ฟัง นะคุณนิพนธ์เข้าใจผิดผมไปฟังสัมภาษณ์ คุณนิพนธ์บุญญามณีไปสัมภาษณ์ที่ ที บี เอส ฟังแล้วคุณนิพนธ์เขาเข้าใจผิดอะไรวะเนี่ยนะก็เลยเป็นเขายังไม่รู้เลยซ้ำมันโดนออกจาก <coughs> โดนบีบออกจากมทสองเพราะอะไรนะแล้วไม่เข้าใจว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นคุณชวนล่าสุด คนใกล้ชิดคุณชวนที่เป็นตำรวจก็โดนปลด โดนย้าย อย่างกระทันหันคุณชวนก็โดนสั่งฟ้องกระทันหันเขาไม่เข้าใจ เอาล่ะ เอาเกมที่ว่าก่อน เกมที่ว่าตอนนี้เนี่ย ก็เป็นการขัดแย้งระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยเอาละกัดฟันกันนะผู้ประชุมอ๋อยิ้มให้กันอย่างนั้นอย่างนี้ พี่เอสมชายแสวงการ ก็บอกว่าพรบกัญชาต้องรีบผ่านไม่ผ่านขึ้นมามันจะเกิดสูญญากาศ นะคุณอนุทินก็ใช้วิธีการออกกฎกระทรวงจะไปขอมติคณะรัฐมนตรีนะฮะนายกก็ให้มารับรองอนุทินก็อยู่ต่างประเทศก็ไปโชว์ว่าต่างประเทศก็มีกัญชงกัญชา นะครับที่เกิดขึ้น แต่ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้น นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาเนี่ย กำลังทำให้ เกิดภาพเห็นสองภาพระหว่างพลเอกประยุทธ์อนุทิน นะฮะ แล้วก็ อุ๊งอิ๊งลูกทักษิณ
เจาะลึกตอบทุกปมการเมือง เศรษฐกิจ สังคม สำนักข่าววิหคนิวส์ จัดการสัมมนาหลักสูตรยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเพื่อการบริหารชั้นสูง Afternoon Talk ที่ดูโอคูซีนา เมืองทองธานีและทางซูม พบกับดร.เทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนา ผู้เชี่ยวชาญยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูง พลเอกกิติรัตนฉายา อดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี อดีตแม่ทัพภาคที่สี่ พลเอกกิติศักดิ์รัตน์ประเสริฐ อดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรี สิบ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกา พบกับปรินาไกรคุป อดีตสสราชบุรี หัวข้อจุดเริ่มต้นจนถึงวันนี้ทางซูม และนัดพบกันที่ Afternoon Talk ที่ดูโอกุชิน่าเมืองทองธานี ประสบการณ์จริงของจริง ตั้งแต่ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีลงทะเบียนร่วมกิจกรรมท่านละ สองพัน บาท ร่วมลงทะเบียนที่ ไลน์ แอทวิหกนิวส์ รับเพียง ห้าสิบ ท่านเท่านั้น ค่าสัมมนานำสมทบกองทุนมูลนิธิโฮลี่ เพื่อสนับสนุนสำนักข่าววิหคนิวส์
เอาล่ะสามคนมีพิธงพิธาเข้ามาร่วมด้วย เป็นภาพ ที่ถูกปรากฏขึ้น นะครับและก็นักวิเคราะห์ก็เกิดความเชื่อนักวิชาการอาจารย์ก็เกิดความเชื่อสื่อมวลชนก็เกิดความเชื่อว่าเอาละมันกำลังแย่งกันละ รัฐบาลเองกำลังแย่งกัน ระหว่างอนุทิน ระหว่างพลเอกประยุทธ์รอบหน้าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีอนุทินก็ลากคนดีๆคุณอภิสิทธิ์ก็ไปทำการประชุมกับคุณอนุทิน สาธิตปิตุเตชะก็ไปประชุมด้วยตกลงมันจะยังไงวะจะแตกจากประชาธิปัตย์ไปอยู่ภูมิใจไทยเหรอหรือว่าคราวนี้ พลเอกประยุทธ์จะไปอยู่ภูมิใจไทยหรือจะไปอยู่กับ คุณพีรพันธ์ จริงๆพรรคของคุณพีรพันธ์เป็นพรรคที่ดีนะ คุณพีรพันธ์ก็เป็นคนที่ดีเป็นคนที่เก่ง นะครับผมจำได้เลย นะฮะตอนนั้นคุณพีรพันธ์ตอนถูกเสนอชื่อนะฮะเป็นรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงยุติธรรมเนี่ยตอนนั้นผม มีงานบางประการต้องทำแล้วก็เห็นรายชื่อเออคุณพีรพันธ์ถูกเพราะว่าเป็นอดีตผู้พิพากษา ก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในสมัยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี คุณพีรพันธ์เก่งเรื่องกฎหมายมาก เพราะเป็นอดีตผู้พิพากษา แต่ไม่เชี่ยวชาญยุทธศาสตร์การเมืองเสียดายอย่างเดียว นะครับเอาละตอนนี้ปรากฏว่าภาพ ที่เกิดขึ้นเรื่องของกัญชาผมเรียนหุ้นส่วนเลยนะ ถ้าเมื่อไหร่กัญชาล่ม รอบหน้า พรรคภูมิใจไทยจะหาเหตุในการ สร้างคะแนนนิยมในการเลือกตั้งครั้งต่อไปได้ ครั้งล่าสุด ในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พรรค นะครับของภูมิใจไทยได้มาเพราะ กลยุทธ์ที่สำคัญคือนโยบายที่สำคัญคือกัญชาเลย ประชาธิปัตย์ พอถูกไปแย่งพื้นที่ก็เลยเดินเกมไปดิสเครดิต นะครับ ของภูมิใจไทยแต่ในทางกลับกัน ถ้าจัดให้มีการสมมุติมีการเลือกตั้ง นโยบายกัญชาจะเป็น head leader ของ ภูมิใจไทยอีกครั้ง เลือกให้มากกัญชาจะถูกต้องตามกฎหมายต่างชาติเขาทำหมดแล้วนี่จะเป็นเรื่องที่ พูดได้เต็มที่และสามารถที่จะ ทำให้คุณอนุทินอาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปด้วยซ้ำไป ถือว่าเป็นโอกาสทองแต่เรื่องกัญชามาเริ่มมาต้นมาจากใคร กัญชาไม่ได้เริ่มต้นมาจากภูมิใจไทยนะ กัญชามาเริ่มต้นจากมหาวิทยาลัยรังสิต โดยดอกเตอร์อาทิตย์อุไรรัตน์ นะครับตอนนั้นท่านเป็นอธิการบดี นะครับและได้มอบหมายให้อาจารย์ปานเทพ พัวพงพันธ์เป็นคนเคลื่อนไหว เรียกเครือข่ายต่างๆมาทำเพื่อที่จะทำ ยากัญชาที่ป้องกันแก้ไขนะฮะรักษา นะฮะพาร์กินสันโรคมะเร็งโรคอื่นๆเยอะแยะเลยแล้วก็มีผลการวิจัยเป็นทางการ เพื่อทำให้กัญชามันถูกต้องหลังจากที่มหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ย ไปขอ นะฮะกัญชาเก่าเนี่ยจากปปสมาปรากฏมันขึ้นลาเต็มไปหมดเลย กว่าจะสกัดเป็นพันๆกิโล ขอมาเพื่อมาศึกษาจนกระทั่งได้ยารักษา ก็ต้องการให้ยารักษานั้นเอามาใช้กับประเทศไทย นั่นน่ะคือต้นเหตุต่อมาภูมิใจไทยก็เอาไปเป็นประเด็นในการหาเสียงว่าจะให้กัญชาเจ็ดต้นปลูกได้โน่นนี่นั่นตามมาจนถึงปัจจุบัน โอกาสที่คุณอนุทินจะเป็นนายกรัฐมนตรีมีไหมมี ถ้าพลเอกประยุทธ์เดินยุทธศาสตร์ทางการเมือง ผิด นะครับแต่จะสามารถได้คะแนนเด็ดขาดหรือไม่ ไม่ จะได้แลนสไลด์หรือไม่ไม่ เพราะพรรคภูมิใจไทยขาดบางประการ นะครับพลเอกประยุทธ์ถ้าไม่เร่งทำ ในเรื่อง ทฤษฎีพีระมิดโดยเฉพาะฐานพีระมิดให้แล้วเสร็จ ภายในระยะเวลาอันสั้น มัวแต่ใจเย็นโอเอเปกผ่านไปก่อนรอเอเปกก่อนกลัวว่าจะต้องทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติต่างชาติจะมาเยี่ยมประเทศไทย นะยังไม่จัดการภายในยังไม่ปรับคำตรีนะฮะท้องถิ่นก็ยังไม่ทำอะไรเนี่ยเออ เรียบร้อยโรงเรียนจีน ทำไมทราบไหมฮะทฤษฎีที่เรียกว่าลูกตุ้มนาฬิกาคือการเมืองเหมือนมีเวลา จังหวะของมันมีเวลาของมัน ปีสี่เก้าประสบความล้มเหลวเพราะแก้ไขปัญหาท้องถิ่นไม่ได้ ปีห้าเจ็ด ประสบความสำเร็จหลังจากการยึดอำนาจ แล้วก็เลือกตั้งปีหกสองเพราะควบคุมท้องถิ่นได้ รอบนี้ในเวลานี้ ใครที่จะมาคุมท้องถิ่นได้อะ จะเอาทหารที่ไหนมาคุมท้องถิ่นได้บอกผมสักคนดิ นะฮะบอกสักคนนี่โอ้ยคุมท้องถิ่นได้ทั้งหมด ไม่มีอะ กลยุทธ์เดียวที่จะสามารถควบคุมท้องถิ่นได้ ตอนนี้ถามว่าท้องถิ่นเนี่ยกระทรวงมหาดไทยเนี่ยใครดูแลอยู่พลเอกอนุพงศ์ทหารเนี่ยคุมได้ไหมควบคุมพวกท้องถิ่นได้ไหม ตอนนี้ท้องถิ่นมันใหญ่กว่า ผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยซ้ำบางจังหวัดบางท้องถิ่น องค์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลมันใหญ่กว่าในอำเภอซ้ำไป นะ นั่นหมายความว่ากลยุทธ์อะไรอ่ะกลยุทธ์นักเลงนำการทหารเท่านั้นเลยนะ นะนั่นคือหลักที่ต้องทำเอาละดำเนินการไปได้ระดับหนึ่งละผมเข้าใจละ ผมทราบแล้วล่ะว่าดำเนินการไปได้ระดับหนึ่ง แต่ตอนนี้เนี่ย เรื่องของคุณอนุทินเนี่ยสื่อก็วิเคราะห์กันเพราะภาพที่มองไปเห็นทำไมภาพคนไปเห็นระหว่างพลเอกประยุทธ์อนุทินตอนนี้ เพราะไปโดนติดกับดักเขาไง เขาล่อเข้าไปไง เขาล่อเข้าไปเรื่องว่าจะมีการเลือกตั้งหลังตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ ธันวาคม รัฐบาลก็ไม่ชัดเจนบอกว่าจะยุบสภาหรือไม่ยุบสภาไง ทำให้เขาตอกย้ำโกหกทุกๆวันทฤษฎี liar โกหกทุกวันโกหกซ้ำๆจนคนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริงอ่ะยี่สิบสี่ยุบเนี่ยยี่สิบสี่ยุบเนี่ยยี่สิบสี่ ทำให้ทุกพรรคการเมืองก็ดิ้นผู้นำก็ไม่รู้จะเอาไงยุบไม่ยุบดีจะเอาไงฉันจะเอเปกเอเปกอย่างเดียวนะ นี่คือความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ก็โดนเขาล่อเข้าสู่กับดัก ตอนนี้รัฐบาลจึงเกิดความขัดแย้งกันเองลามปามไปถึงสองปอเอาไงจะพลเอกประยุทธ์จะย้ายพรรคไม่ย้ายพรรคจะไปอยู่พรรคพีรพันธ์หรือพลังประชารัฐ ผมเรียนให้ทราบนะ คุณส่วนลองพิจารณาดู นะพลเอกประยุทธ์ย้ายพรรคเมื่อไหร่นะพลังประชารัฐเจ๊งเลย นะย้ายพรรคก็เจ๊งเลยนะบิ๊กป้อมเอาไม่อยู่หรอกแกนเนี่ย เพราะอะไร การเมืองมันมีสิ่งที่เรียกว่า symbolic ไอ้พวกที่บอกโอ้ยประยุทธ์พลเอกประวิตรต้องเป็นนายกรัฐมนตรีกลยุทธ์นี้เรียกว่าอะไร แบ่งแยกศัตรู ไปดูในตำราพื้นฐานตำราพิชัยสงครามเลยจะแบ่งแยกศัตรูต้องวิธีนั้นยุยงปลุกปั่น นะครับให้เกิดแตกกันเองสามปอแตกกันเองเมื่อไหร่เมื่อนั้นเขาเข้าตีได้โดยง่าย นะครับเรื่องของอนุทิน กัญชาถ้ายืดยาวเมื่อไหร่ จะเป็นโอกาสทองของภูมิใจไทยใช้ในการหาเสียง นะครับ ไอ้กลยุทธ์ประกาศสงคราม ยาเสพติด เคยใช้มาก่อนในสหรัฐอเมริกาประสบกับความล้มเหลว เคยใช้มาก่อนในสมัยทักษิณประสบกับความล้มเหลว ครั้งสุดท้ายมาใช้ในประเทศฟิลิปปินส์ ปรากฏว่ามีการฟ้องศาลโลกจะเอาดูริโกตูเตเต้ผู้นำของฟิลิปปินส์ขึ้นศาลโลก คราวนี้จะมาใช้ในประเทศไทย ก็ เอวังได้เลย นะครับสิ่งเหล่านี้คือยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองฮะที่ผมอธิบายตรงๆนะบอกตอนหลังๆนี่ผมพูดตรงๆไม่อ้อมค้อมไม่ไหนยงไหนยะแล้วล่ะ นะก็อธิบายให้หุ้นส่วนลองพิจารณาดู แต่สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นฮะ การเมืองมันมีเวลาของมัน ถ้าช้าโอกาสทองก็จะเลยไปดูตัวอย่าง ธรรมนัสพรหมเผ่า เป็นต้นที่ไม่รู้จักรักษาเวลาไม่รู้จักเดินตามเวลาโอกาสทองจึงหลุดจากมือไป ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น